สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ben 10 Power Trip นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวของ Four Arms นะครับที่กำลังจะมาเก็บเลยแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเก็บ Four Arms มาแล้วเป็นยังไงต้มตัวบึกบึน นะครับ
Four Arms is back in action and ready to lend a hand.
Four Arms นี่นะครับผมโอ้โห ชอบมากเลยถ้าโมเดลประมาณนี้นะ ถ้าเราข้ามเรื่องเนื้อเรื่องไปก่อนนะผมตัวโมเดลเอเลี่ยนเนี่ยของภาค reboot ก็ค่อนข้างจะ ดูเท่นะครับผมมันก็เท่ในแบบของมันนะ เป็นแบบเป็นการ์ตูนค่อนข้างจะการ์ตูนจ๋าเลยนะครับไม่ได้ออกโทนจริงจังเท่าไหร่แต่ว่าก็ตามนั้นนะฮะโมเดลก็สวยใช้ได้นะเรามาดู skill กันดูการโจมตีปกติครับต่อยหนึ่งทีเนี่ยจะเป็นการปัดมือออกอย่างนี้นะสองข้างเลยนะ กดคลิกซ้ายสองทีก็จะเป็นการปัดแล้วก็ uppercut นะผมในหนึ่งสองอย่างนี้เลยโอ้ย ครับถ้ากดสามทีก็จะเป็นหนึ่งสองต่อย ต่อยขวานะไม่หมัดซ้ายตรงเมื่อกี้นะ อย่างนี้เลยนะหนึ่งสองสามนี่นะครับ ถ้าเป็นคลิกขวาก็จะเป็นการโอ้โหศอก ปูมกระแทกศอกสองข้างผมพลังแบบโคตร impact นะ เรามาดูคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วคลิกซ้ายหนึ่งทีคลิกขวาเป็นตบอุ้ย คลิกโอ้โหอย่างที่หนึ่งตบอุ้ยเป็นคลื่นกระแทกนะอัดค่อนข้างจะแรงเลย ปั๊มอย่างนี้เลยโอ้โหนะครับ ตูมคลื่นอัดหน้าไปเลยนะครับเรามาดูคลิกซ้ายสองทีคลิกขวาหนึ่งทีกันหนึ่งสอง ตูมจะเป็นการทุบนะครับหนึ่งสอง อ้าวอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งหมุนดิโหยหนึ่งสอง ตูมจะเป็นทุบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งสองสามแล้วก็คลิกขวาล่ะมันก็จะเป็นท่าหมุนอย่างนี้เลยอย่างเท่หนึ่งสองสาม โอ้หนึ่งสองสาม อุ้ยปัดแขนนับเวียงหนึ่งสองสาม โอ้ยอย่างนี้เลยนะไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะท่าคิวจะเป็นการทำลายประตูที่มีแบบเนี่ยเหล็กพวกนี้นะครับ โอ้สเปคตะกด spacebar รัวๆด้วยเอ้า ปั๊ม หน้าแหกไปเลย
Outnumbered. Four arms.
โอ้ยต่อยแบบไม่กี่ทีนะโอ้โหมอนหาย ปัด ปัดทิ้งเลยปัดเป็นกระดาษทิชชู่เปียกเลยนะครับทิ้งหมดอ่ะ จริงๆผมก็ up damage มาเลย <laughs> เพิ่งมาได้ Four Arms ตอนนี้นะ
Time for some
ตอนแรกกด quest นึกว่า quest bug นะผมกดไม่ได้ก็เลยเพิ่งมาได้ Four Arms ตอนนี้โอ้โห นี่นะครับมา ไป โอ้ยเวียงเวียงเวียงมัดเวียงมัด ปั๊มขี้แตกไป กระโดด มาละ Four Arms โอ้ชอบมากดูบึนถึกจัดอะ ถึกจัดนะครับ มาแล้วนะตรงนี้คือ เฮ้ย โอ้สามารถยกงี้ได้เลย ปลาอ๋ออย่างงี้นะผมโอ้โหแต่แบบเสียดายนะผมไม่ได้ปลาโดนมัน นี่ปุ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้าโดนโอ้ยตายตัวใหญ่หาย นี่ไงนี่ไง วิธีการตีตัวใหญ่ให้แบบแรงๆนะผมก็คือ การไปข้างหลังมันแล้วก็ตีเอาดันดันดันเอา skill นี้ก็ดันได้ด้วยนะทางยกได้แล้วก็ดันได้นะครับผม อันนี้คืออะไรอ๋อให้เป็นทางกระโดดต่อไปได้ เฮ้ย create ดีนะฮะ เอาแล้วเอา อ๋อโอเค โอเคตกใจหมดนะมุมกล้องไม่เปลี่ยนให้ก็งงนะ มาละ Four Arms โอ้ยด่านค่อนข้างยาวเนี่ย เอ้ยอะไรเล่า อะไรเล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม ไปไป วนรอบพี่เบิ้มต่อยหนึ่งทีตุ๊บตุ๊บหมุนตูมล่วงไปเลยพี่เบิ้มล่วงไปแล้ว ตายไหมพี่เบิ้ม อย่าบักนะ น่าจะตายแล้วนะครับ เรามาดูดีกว่าปุ๊บต่อยก่อน ต่อยหมัดหนึ่งหมัด ปั๊มโหยเหวี่ยงเป็นชาติเลยหนึ่งหมัด ดึงออกมา ดึงนะครับผมดึงออกมา นี่ต้องมาทางนี้ปึ๊บปึ๊บดึงดึงมาแล้วเราก็ต่อย เฮ้ยอ๋อถ้าคิวเฉยๆยกมาอย่างนี้ได้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับแล้วกด R ต่อย ตั้ม อ๋อมีอัน สั้นกับอันยาว ดึงมา ไปดึงโป๊ะโป๊ะโอเคได้แล้วครับโดดขึ้นไปเลย ปึ๊บ เท่านี้ก็น่าจะผ่านแล้ว ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Four Arm เท่จริง ครับยืนอย่างหล่อ นะครับ Four Arm ก็มีประมาณนี้เลยนะแล้วก็คลิปต่อไปก็รอดูนะผมจะมารีวิว เอเลี่ยนทุกตัวนะครับผมของเบนภาค reboot นะครับในเกม Ben 10 Power Trip นะไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ปล่อยโลก Four Arm ขอตัวลาไปก่อน